อ่าสวัสดีครับแฟนเพจลัคกี้ทุกท่านครับวันนี้ผมอาร์ลัคกี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้กำลังจะเริ่มทำเนาะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับวันนี้มารถใหม่ป้ายแดงเลยอ่านำมาให้เรา modify นะครับทำการเติมแต่งนะครับ setup รถให้เหมาะกับการใช้ของพี่เจ้าของรถนะครับก็ก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่ยังไว้อกไว้ใจเราเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นคันเก่าคันใหม่นะครับให้เราดูแลทั้งหมดนะครับก็โจทย์หลักๆคันนี้ครับก็ใช้ไม่หนักมากครับก็ปทุมมาเลนะครับบ่อยนะครับปทุมมาเลยาวๆตลอดนะครับซึ่งพี่แกก็ใช้ขนอุปกรณ์นะครับไปทำธุรกิจที่มาเลเซียด้วยนะครับก็ไปกลับเดือนหนึ่งก็หลายครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูว่าโจทย์หนักแบบเนี้ยนะครับผมจะอัปเกรดอะไรที่ใส่ลงไปคันนี้บ้างนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูในคลิปแล้วกันนะครับว่ามีอะไรแต่งตัวไหนบ้างที่เราใส่ลงไปให้ตอบโจทย์กับเจ้าของรถนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าคันนี้อุปกรณ์ที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเป็นแบบไหนนะครับหน้าตาประมาณไหนมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมครับ ก็เริ่มจากภายนอกโดยรวมนะครับก็เป็น สามพัน V-Cross ขับสี่นะครับต้องบอกว่าท็อปสุดๆนะครับคันนี้และก็ เพิ่มเติมเลยก็คือหัวใจหลักของคันนี้ก็คือกล่อง Ultra Boost เอ ไอ นะครับในการจูนควบคุมนะครับเก็บรายละเอียดสำหรับ ไว้ใช้งานนะครับก็แรงแบบไร้ควันแล้วก็มี remap นะครับปิดสัญญาณต่างๆที่ไม่ใช้แล้วก็ปลดความเร็วท้ายนะครับถ้าคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่เลยนะครับจะรู้ว่าความเร็วมันจะล็อกนะครับมันล็อกความเร็วมานะครับเราก็เลยทำการปลดให้สำหรับเพื่อนๆเผื่อ แบบว่าอยากลองซิ่งดู top speed หน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็จัดให้นะครับควบคุมโดย remap และก็กล่องหลักนะครับแล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อให้ตอบสนองในการ change เกียร์ออโต้ได้ถูกใจผู้ใช้นะครับแล้วก็เติมไปให้ในชุดนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้านี้นะครับ อ่าพอควบคุมกล่องเสร็จก็จุดบอดของรุ่นนี้เลยก็คือแรงดันนะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับจูนไปได้ไม่เยอะนะครับก็เลยทำการนะครับเพิ่มปั๊มความเร็วนะครับโมปั๊มความเร็วใหม่นะครับให้มีแรงดันในจุดที่เราต้องการนะครับให้ให้ให้มีแรงดันพอใช้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมกันไปอีกครับสำหรับตัวนี้นะครับเทอร์โบ เอฟ ห้า นะครับสเปคนี้นะครับสำหรับเกียร์ออโต้เลยนะครับสำหรับเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน นะครับต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับแล้วก็มีแผ่นอุด จี อาร์ ด้วยนะครับในชุดนี้แล้วอุด จี อาร์ ด้วยนะครับแล้วก็พอมีเทอร์โบเสร็จเนี่ยเราก็ทำการขึ้นชุดอินเตอร์ใหม่นะครับเข้ากรองเดิมนะครับแล้วก็มีผ้ากรองทอร์นาโดนะครับสำหรับ flow อากาศให้ อากาศผ่านเร็วแล้วก็กรองดีด้วยในในมิติของกรองเดิมนะครับชุดอินเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ใส่ ไอ ดี นะครับทำ ไอ ดี สำหรับใส่ลิ้นเดิมนะครับให้เพื่อเวลาดับคงดับเครื่องมันจะได้ไม่สั่นนะครับเพราะว่าคันนี้ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ใช้นะตรงนี้เขาก็จะเน้นนิดนึงนะครับโอเคแล้วก็เดินท่ออินเตอร์นะครับทั้งชุดสองฝั่งแบบนี้นะครับ ไอ ดี สี่สิบห้านะครับเชื่อม อุด ที อาร์ นะครับฝั่ง ไอ ดี ให้นะครับแล้วก็ทำ อ่าถังดักไอนะครับไว้สำหรับ อ่าเล็กๆนะครับไว้สำหรับกรองอ่าอากาศนะครับที่ที่จะมีน้ำมันเข้ามาในระบบหน้ากล่องนะครับไม่ให้มันเข้ามาเยอะมากนะครับแต่ก็ไม่อยากทิ้งลงข้างล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อ บางทีใช้รถนะครับป้ายดงป้ายแดงก็ไม่อยากให้มันมีควันด้านล่างนะเราก็จัดให้ ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับสำหรับคันนี้ อ่านะครับสังเกตได้เลยครับวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำไฟฟ้าเดิมเราถอดออกนะครับเราเปลี่ยนเป็นระบบวาล์วน้ำแบบตัวเก่านะครับแล้วก็เปลี่ยนฝาครอบใหม่เราก็เปลี่ยนให้นะครับ โอเคองค์ประกอบโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็มีเป็นปลายท่อนะครับไทเทเนียมนะครับจากลัคกี้นะครับเราจัดให้เฟี้ยวๆแล้วก็มีตัววัด boost นะครับโกบอลนะครับสำหรับชี้วัด boost ที่แม่นยำนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปลอง test กันว่าที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับใส่ไปแล้ววิ่งเป็นยังไงนะครับจี๊ดจ๊าดขนาดไหนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆครับมาดู feel ในรถนะครับว่าหนึ่งถึงร้อยยี่อะไรเงี้ยนะครับอัตราคันเร่งนะครับจะดีไหมนะครับจะแรงไหมนะครับเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูนะแล้วกันนะครับว่ามันไปประมาณไหนนะครับ แต่บูทก็ประมาณนี้ครับสามสิบห้าสี่สิบนะครับ เนี่ยหนึ่งร้อยละหน้าไมล์นะครับ <coughs> ต้องบอกว่าท้ายมาเลเซียแน่นอนครับชุดนี้ บูทสี่สิบปอนด์นะครับถอยมาสามสิบห้าโดยประมาณนะครับ <coughs> นะครับตอนนี้ร้อยหกแล้วไปเรื่อยๆครับที่รอบสามพัน เท่าไหร่แล้วเนี่ยร้อยแปดแล้ว ตอนนี้น่าจะแถวร้อยเก้ามั้งนะครับ สองร้อยนะครับปลดความเร็วท้ายมาให้เรียบร้อยนะ สองร้อยกว่า กว่าเท่าไหร่เนี่ย บวก สองร้อยบวกบวก สองร้อยสิบ ข้างหน้าเป็นสะพานเบากันแล้วกันเนาะ ครับก็หน้าไมค์ประมาณนี้นะครับผมว่า ซิ่งก็ได้นะครับขับใช้งานก็ได้นะครับท้ายก็แรงนะครับเพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางครับเผื่อว่าอยากได้ประมาณนี้ถ้ารถรุ่นนี้อะไรประมาณนี้ก็ปรึกษาสอบถามกันได้นะครับ เติมคันเร่งนะครับ ดูบูทมาครับ นะบูทมีมาให้ใช้ตลอดครับ อ่ะก็เดี๋ยวดูนะครับ ว่าเมื่อกี้ขับเร็วแล้วเดี๋ยวดูขับช้าๆนะครับว่า boost เนี่ย step นี้มี boost ให้ใช้ตลอดนะครับ ในรอบต่ำๆอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆก็ลองดูครับอ่ะซูมเข้าไปเลยนี่ครับดูรอบนะ boost เนี่ย boost เดินละถ้าผมเติมคันเร่ง นะครับ มีให้ใช้ตลอดนะครับ ถ้าเบาก็ประมาณนี้ เนี่ยเนี่ยรอบน้อยๆเนี่ยพอเติม โอเค เรียบร้อยครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะนะครับสำหรับสเปค สามพัน เกียร์ออโต้แบบนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะนะครับ อยากอัปเกรดนะครับ ความสวยงามนะครับ สมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาเนาะก็ลองทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับ เราจะได้แนะนำให้ถูกนะครับ ว่ามีงบประมาณไหนอยากได้อะไรก่อนหลังนะครับ เราจะได้จัดให้ถูกนะครับ ก็ยังไงทักมาคุยกันละกันนะครับ